สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ มาพบกับนัดอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ นัดมีรถ ALTIS 1.8e ปี 18 มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช่นเคยนะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.99%เท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้นะผ่อนอีกที่ปีหน้านะคะ ขับฟรี 90 วันกันไปเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ และอยากจะบอกว่าคันนี้มีการลดราคาให้ถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะ ลดราคาจากหน้าป้าย 20,000 บาทนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ห้ามพลาดคันนี้สวยงามแน่นอนนะ สนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นัดยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะคันนี้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเนาะรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช่นเคยนะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ 7กไก่พพาน 3937 กรุงเทพมหานครนะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น ฝากระโปรงหน้านะสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์บริการของ Toyota ได้เลยนะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะ ตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเลยนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยลูกค้าการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะตามอายุการใช้งานนะ แต่ว่าไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ รถมือสองมันเป็นปกติเนาะที่จะต้องมีเก็บงานสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เรื่องของการชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ คันนี้ราคาหน้าป้ายนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ อย่างที่นัดบอกมีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ 20,000 บาทนะสำหรับคันนี้เท่านั้นนะคะ เหลือเพียง 449,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,100 บาทเท่านั้น ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดก็ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กนะ แม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดพาดู อ่ะนี่เลย ได้เป็นยางปี 2022 นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ยี่ห้อยางนะคะ เป็นยี่ห้อดันลอปนะ ขอบ 16 นิ้วนะคะ ยางดันลอปขอบ 16 นิ้วใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลด้านในเดิมๆหัวน็อตนะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ 100%นะ กระจกมองข้างนะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวเนาะติดมาตรงกระจกมองข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้ toyota มีติดอยู่นะคะ มือจับประตูนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้า อันนี้คือหน้าตากุญแจนะคะ ลูกค้าจะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขอยู่นะคะสำหรับตัว 1.8e นะ ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 186,790 กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์อาจจะดูเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รถหน่วยงานนะคะเขาต้องมีการวิ่งใช้งานอยู่แล้วเนาะอาจจะวิ่งมากวิ่งน้อยเนี่ยก็แล้วแต่หน่วยงานนะคะ แต่ว่าข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เขาเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ เราสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ แล้วตัวอันติสเนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งใช้งานกันทีนะคะ 800,000 900,000 โลคือวิ่งกันจนไมล์กลับเลยนะ เลขไมล์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาลูกค้า ขอให้เป็นไมล์เดิมก็พอเนาะเครื่องยนต์เขาเนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวอันติสรับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ติดเลขไมล์นะ แต่ว่าคันนี้ได้ราคาถูกนะลดจากหน้าป้ายให้ 20,000 บาทเลยนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงเนาะเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะขออภัยเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได 7 สปีดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้เนาะ เป็นโทนสีดำนะคะ ภายในนะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ตัวเบาะนะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำด้ายขาวสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัว 1.8e จะได้เป็นเบาะผ้านะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะ สภาพนะคะเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถไปใช้งานติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่นะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะ เรามีโปรขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนาะตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะคะ นัดยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้ก็บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีในส่วนของที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังให้ 2 รูนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง 1 ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ขอบยางทั้ง 4 บานประตูนะลูกค้าเดี๋ยวนัดดึงให้ดูนะคะ ดูในส่วนของโครงสร้างกันได้เลยนะ นี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ การันตีให้เลยนะ อย่างที่นัดบอกตรวจสอบเจอว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ย เพชรยนต์รับซื้อคืนเลยนะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนนะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว ALTIS 1.8e ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100%เลยนะคะคันนี้ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ตัวกล้องหน้าหลังเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนัดเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับนัดนะ นัดแถมกล้องหน้าหลังให้เลยนะคะ ลูกค้าแถมกล้องหน้าหลังให้เลยนะ เฉพาะนัดเท่านั้นนะคะ เซลล์ท่านอื่นนัดไม่รู้นะว่าจะมีเงื่อนไขยังไงนะคะ แต่ซื้อรถกับนัดคันนี้แถมกล้องหน้าหลังให้เลยนะ สนใจก็ติดต่อมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง วิธีการเปิดนะคะสำหรับตัว 1.8 เนี่ยเปิดได้แค่ 2 วิธีนะ คือเปิดได้จากด้านใน หรือว่าเปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ แค่ 2 วิธีเท่านั้น เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่มีที่ไขให้เปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เปิดได้จากกุญแจรีโมทหรือว่าด้านในเท่านั้นนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บต่างๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน ขอบยางจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด A ทุกคันนะคะ ลูกค้า หรือว่าตัวคานด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ โครงสร้างเดิม หัวน็อตด้านบนไม่มีรอยไขสีเดียวกับตัวรถนะคะ หรือว่าบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ซีลนะสีไข่ไก่ขาวๆสีเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ตัวซีลนะ สีขาวๆไข่ไก่สีเดิมนะคะ ซีลด้านหลังนะคะ สีเดียวกันเลยนะ ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ ลูกค้า การันตีโครงสร้างให้นะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.99% เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99% ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะ เริ่มต้นผ่อนที่ 8,100 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ารายได้ไม่เป็น 2 เท่าของค่างวดเนี่ย แต่ว่ามีประวัติเครดิตเนี่ยก็ออกได้นะลูกค้า โทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะคะ นัดยินดีให้บริการนะ เรามาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้า นี่ แผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ และเครื่องในถังตรงแน่นอนรถปี 2018 ตรงปีนะคะ เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะคะ ให้ดูสำเนาเลยนะ ทะเบียน 3937 นะคะนี่ภัทราลิสซิ่งนะคะ เป็นบริษัทรถเช่าเนาะรถปลดระวางนะคะคันนี้นะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะ ยินดีให้บริการเลยนะคะ ภาษีหมดนู่นเลยนะคะ มิถุนาปี 67 นะ ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ ใครสนใจนะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ลดราคาจากหน้าป้าย 20,000 บาทเลยนะคะ คันนี้นะ ลดราคาไปให้ 20,000 บาท ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ รถยังไม่ติดจองห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดนะห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,800 ซีซีนะคะ 141 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ อันนี้คราบละอองน้ำเป็นท่อแอร์นะคะ เมื่อกี้นัดสตาร์ทรถไว้นะคะ ท่อแอร์เนาะ แต่ว่านี่เลยนะคะ ไม่มีพวกน้ำมันหยดไหลเยิ้มเดิมๆ แห้งๆ สวยๆ นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ อย่างที่นัดบอก ตรวจสอบเจอเพชรยนต์รับซื้อคืนนะคะ คันนี้เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านข้าง ไม่มีรอยไขหรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ เดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยเลยตัวคานนะคะ คานด้านข้างหรือว่าคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยคือสีเรียบเสมอกันนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพเดิมๆเลย หรือว่าคานหน้าตัวรถนะคะ คานหน้าด้านในเนี่ย part อะไหล่มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อเหมือนกันนะ สภาพเดิมๆนะคะ เป็นเหล็กเส้นเดียวกันเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้า ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รอยซีลเดิมนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งก็ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊ม toyota ตรงฝากระโปรงยังอยู่ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะ สติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลยนะ สภาพสวยเลยคันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ รับไปเลยโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะ และอย่าลืมที่นัดบอกนะคะ คันนี้มีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะ เหลือราคาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,100 บาทนะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้เป็นตัว ALTIS 1.8e ปี 2018 นะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย นัดยินดีให้บริการนะ วันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ